สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมิตซูบิชิชลบุรี by เจรัตนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Channel เจรัตเซลมิตซูด้วยนะ ก่อนอื่นรัฐฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับรัฐเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะที่รัฐจัดทำขึ้นมานะคะ จะเป็นการแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการเตรียมเอกสาร การเตรียมความพร้อมนะคะ ในการ เตรียมตัวก่อนการออกรถนะคะ หรือว่าเป็นเคล็ดลับดีๆ การเตรียมตัวสำหรับการทำไฟแนนซ์อย่างอื่นเลยด้วยก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะไปซื้อรถซื้อบ้านหรือทำสินเชื่อบัตรเครดิตต่างๆ ซึ่งข้อมูลการเตรียมเอกสารก็จะคล้ายๆกันนะคะ ทุกๆการทำสินเชื่อเลยนะคะ หลายๆคำถามหลายๆลูกค้าที่ถามเข้ามานะคะ รวมถึงกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มที่ไม่กล้าที่จะปรึกษาไม่กล้าที่จะถามเข้ามาเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเอกสารก็ตามนะคะ ขอแค่ให้คุณเปิดใจนะคะ ปรึกษาเข้ามา เรามีทางออก เรามีทางแก้ไข เราก็มีทางแนะนำทุกกลุ่มทุกอาชีพเลยนะคะ อย่างเช่นกลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกนะคะ เดี๋ยวรัฐเริ่มเลยแล้วกันนะคะสำหรับกลุ่มอาชีพแรกก็คือพนักงานบริษัทหรือพนักงานประจำทั่วไปนะคะ กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ เขาจะมีเอกสารที่ตายตัวนะคะ แล้วก็เป็นเอกสารที่ค่อนข้างจะพร้อมกว่าทุกๆอาชีพเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือ1บัตรสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการทำงานก็คือจะเป็นสลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือนนะคะ หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ แนะนำให้เป็นใบรับรองการทำงานหรือใบรับรองเงินเดือนแทนนะคะ ส่วนเอกสารชุดสุดท้ายก็คือจะเป็น statement นะคะ บัญชีย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ตัวนี้นะคะ ในกรณีที่ลูกค้ารับเงินผ่านบัญชีบริษัทนะคะ ก็จะมี statement ย้อนหลัง 6 เดือน แต่กลุ่มลูกค้าบางกลุ่มนะคะทำงานประจำทำงานบริษัทก็จริง แต่รับเป็นเงินสดนะคะ กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้จะไม่มี statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ก็จะเป็นใบรับรองการทำงานหรือสลิปเงินเดือนแทนนั่นเองนะคะ ตรงส่วนเรื่อง statement ก็หักออกไปไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ กลุ่มต่อไปนะคะก็คือกลุ่มลูกค้าที่ทำงานอาชีพค้าขายนะคะ หรือว่าอาชีพอิสระนั่นเองนะคะ กลุ่มลูกค้าอาชีพค้าขายค่อนข้างที่จะสอบถามเข้ามาเยอะเช่นกันนะคะ แล้วก็หลายๆ คนก็มาเป็นลูกค้ารัฐเช่นกันนะคะ กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ 1 จะต้องสอบถามก่อนว่าลูกค้าค้าขายอะไรนะคะ ค้าขายอยู่ที่ไหนนะคะ ค้าขายเป็นแผงประจำหรือว่าค้าขายเป็นตามตลาดนัดนะคะ ตัวนี้นะคะอย่างเช่น เอกสารที่จะต้องใช้ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะคะ ในการขายหรือว่าในการซื้อนะคะ ตรงนี้ถ้าลูกค้าได้เก็บใบเสร็จนะคะ เอาไว้ก็จะเป็นการดีนะคะ ส่วนเรื่องการเช่าแผงนะคะ ถ้าลูกค้านะคะมีเอกสารยืนยันเกี่ยวกับการเช่าแผงนะคะ หรือจ่ายเป็นรายวันนะคะ ตัวนี้ก็ขอให้เป็นเคส by เคสเข้ามาปรึกษากันนะคะ เรามีคำแนะนำนะคะ ทางออกเกี่ยวกับเรื่องเอกสารตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็เอกสารชุดสุดท้ายก็คือ statement นะคะ หมุนเวียนรายได้นะคะ ตัวนี้เราไม่ได้ระบุว่า คุณจะต้องหมุนมากน้อยขนาดไหนนะคะ แต่ขอให้มีการหมุนเวียนเรื่อยๆ เพื่อแสดงว่าคุณมีรายได้นะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มลูกค้าอาชีพอิสระเนาะ แล้วก็อาชีพค้าขายนะคะ ถ้าในกลุ่มนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่เคยมีประวัติเครดิตเลยนะคะ อยากที่จะดาวน์ต่ำถามว่าได้ไหมนะคะ ตัวนี้นะคะ รัฐต้องรบกวนขอคนค้ำประกันลูกค้าด้วยนะคะ เนื่องจากลูกค้าเป็นอาชีพอิสระนะคะจำเป็นจะต้องใช้คนค้ำประกันนิดนึงนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามีประวัติเครดิตมาก่อนนะคะ หรือว่าต้องการที่จะดาวน์สูงนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องใช้คนค้ำก็สามารถทำให้ลูกค้าคนเดียวก็จบได้นะคะ ส่วนอาชีพต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอาชีพเกี่ยวกับอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอาชีพยอดฮิตเช่นกันนะคะ อาชีพรับเหมานะคะ หรือว่าอาชีพก่อสร้างนะคะ อาชีพรับเหมาตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเป็นคนรับเหมาเองนะคะ ก็จะเป็นสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนนะคะ เอกสารสัญญาการเหมางานนะคะ ตัวนี้นะคะ เอกสารสัญญาการเหมางานนะคะ ลูกค้ามีหรือไม่มีนะคะ รัฐย้ำว่ามีหรือไม่มีขอให้ปรึกษากันมาเป็นเคส by เคสนะคะ อย่างต่อไปก็คือ statement หมุนเวียนบัญชีรายได้ของลูกค้านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทวิ50 หรือว่าใบเสียภาษีของลูกค้ารายปีนะคะ แต่ตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่มีก็ได้นะคะ ขอให้ปรึกษาเข้ามาเป็นเคส by เคสเช่นกันเนาะ ส่วนอาชีพต่อไปนะคะ ก็คืออาชีพของเกษตรกรนะคะ เกษตรกรนะคะ หรือว่าทำไร่ทำสวนนั่นแหละค่ะ เอกสารที่ลูกค้าจะต้องใช้นะคะ ก็จะเป็นทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็จะเป็นทะเบียนเกษตรกรหรือว่าธกสนั่นแหละนะคะ แล้วก็สมุดบัญชีย้อนหลังนะคะ หมุนเวียนรายได้นะคะ อย่างธกสนะคะ หรือว่าอาชีพเกษตรกรตัวนี้รัฐขอย้อนหลังหมุนเวียนสัก1ปีเนาะ เพราะว่าลูกค้านะคะไม่ได้มีรายได้ทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นทำไร่ทำนาก็จะต้องเป็นประมาณ 3-4 เดือนเนาะถึงจะได้รายได้กันสักทีหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นใบเสร็จซื้อขายผลผลิตในสวนเราก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าก็จำเป็นต้องใช้เช่นกันนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็รวมเอกสารเกี่ยวกับที่ดินทำกินนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นเช่าก็จะต้องเป็นสัญญาเช่านะคะ ถ้าเป็นที่ดินของตัวเองอาจจะเป็นโฉนดนะคะนส3ใบสปกต่างๆนะคะ ซึ่งหลักฐานตัวนี้ก็สามารถเอามายืนยันอาชีพของลูกค้าได้เช่นกันนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะสำหรับอาชีพอิสระทั่วไปก็คือเจ้าของกิจการต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะเอกสารก็จะคล้ายๆกันกับพนักงานบริษัทหรือพนักงานประจำนะคะ ก็จะเป็นทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ เอกสารการจดทะเบียนพาณิชย์นะคะ ประกอบกิจการต่างๆ statement หมุนเวียนบัญชีนะคะต่างๆ เช่นกันนะคะ ก็สรุปคร่าวๆแล้วเนาะหลายๆ อาชีพที่รัฐพาไปชม นะคะพาไปแนะนำนะคะ ก็แนะนำไปแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนนะคะ มีรายได้เท่าไหร่ยังไงนะคะ ขอแค่คุณเปิดใจนะคะ เข้ามาปรึกษาเรารัฐก็ยินดีแนะนำให้กับทุกๆท่านเหมือนกันนะคะ รัฐหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับลูกค้าของรัฐทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ ไม่กล้าปรึกษาก็ดูคลิปนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งจะรวบรวมคร่าวๆไว้บ้างแล้วนะคะ เป็นการเตรียมตัวนะคะ ส่วนคลิปนี้รัฐก็ต้องขอลาลูกค้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ